สวัสดีค่ะผู้ปกครองและนักเรียนทุกคน เป็นไงกันบ้างคะ สบายดีกันนะคะ ค่ะ วันนี้จะเป็นชั่วโมงของวิชาสังคมนะคะ ครูก็จะมาสอนเรื่องสินค้าและบริการนะคะ ค่ะ นักเรียนทราบหรือไม่คะว่าสินค้าและบริการเนี่ยหมายถึงอะไร อ่า ถ้าไม่ทราบครูจะอธิบายให้ฟังนะคะ สินค้านะคะ สินค้าก็คือสิ่งที่ผลิตขึ้นนำมาขายหรือแลกเปลี่ยนกันได้นะคะ เช่น อาหาร เสื้อผ้า เครื่องประดับ หนังสือ หรือเครื่องใช้ต่างๆนะคะ แล้วก็การบริการนะคะ บริการก็คือการอำนวยความสะดวกในด้านต่างๆนะคะ เช่น การบริการตัดผม การบริการตัดเย็บเสื้อผ้า การบริการชมภาพยนตร์ การบริการสาธารณสุขเป็นต้นนะคะ อ่ะ และนักเรียนทราบไหมคะว่าสินค้าเนี่ยแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะ ก็คือ หนึ่ง สินค้าที่จำเป็นนะคะ ก็คือเป็นสิ่งที่มนุษย์นั่นน่ะต้องการและมีความจำเป็น จำเป็นต่อการดำรงชีวิตนะคะของมนุษย์นะคะ ซึ่งประกอบด้วยปัจจัยสี่นะคะ โดยธรรมชาติแล้วนะคะ คนเราจะมีชีวิตอยู่ได้นั้นจำเป็นต้องอาศัยปัจจัยสี่ในการดำรงชีวิตนะคะ ก็คือจะมีหนึ่งก็คืออาหารนะคะ สองก็จะเป็นที่อยู่อาศัยนะคะ สามก็จะเป็นเครื่องนุ่งห่มนะคะ สี่ก็จะเป็นยารักษาโรคนะคะ อ่ะ อาหารมันจำเป็นกับเราอย่างไรนะคะ ก็คืออาหารเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของคนเรานะคะ เพราะว่าอาหารเนี่ยช่วยให้ร่างกายเราแข็งแรงเจริญเติบโตนะคะ ดังนั้นนักเรียนควรเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ สอง ที่อยู่อาศัย ที่อยู่อาศัยก็เป็นสถานที่ที่คนเราใช้ทำกิจกรรมต่างๆนะคะ กับครอบครัวนะคะ เช่น เป็นที่รับประทานอาหารของคนในครอบครัวนะคะ เป็นที่พักผ่อนนอนหลับนะคะ เป็นที่หลบแดดหลบฝนนะคะ ทำให้เรานั้นน่ะรู้สึกปลอดภัยนั่นเองนะคะ สาม เครื่องนุ่งห่ม เครื่องนุ่งห่มก็พวกเสื้อผ้าที่คนเราใช้สวมใส่นะคะ เพื่อเชื่อ เพื่อช่วยปกปิดร่างกายของเรานะคะ ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยรู้สึกอบอุ่นนะคะ สี่ ก็จะเป็นยารักษาโรคนะคะ ก็คือเป็นสิ่งที่ใช้รักษาอาการเจ็บป่วยหรือโรคต่างๆนะคะ ที่เกิดขึ้นกับร่างกายของเรานะคะ ทำให้ร่างกายของเรานั้นน่ะหายปกตินั่นเองนะคะ ก็คือสี่ข้อนี้นะคะ จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของเรามากนะคะ ต่อมาอันที่สองนะคะ จะเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยนะคะ สินค้าฟุ่มเฟือยอันนี้ก็จะเป็นสินค้าที่มนุษย์นั้นน่ะ ต้องการเพื่อให้เกิดความพึงพอใจนะคะ ซึ่งสินค้าเหล่านี้ ถ้าไม่มีเราก็สามารถดำรงชีวิตต่อไปได้นะคะ ตามปกตินะคะ เช่นพวกนาฬิกาข้อมือนะคะ พวกเครื่องสำอาง เครื่องประดับเป็นต้นนะคะ ทางทางนี้ทางนั้นนะคะ การที่นักเรียนจะเลือกซื้อสินค้าอะไรก็แล้วแต่นะคะ เราควรคิดก่อนนะคะว่าสินค้าอันนี้มีประโยชน์หรือไม่นะคะ ถ้ามันจำเป็นต่อชีวิตของเรานะคะ เราก็ควรจะซื้อนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ ครูก็ขอจบการสอนเรื่องสินค้าและบริการเพียงเท่านี้นะคะ ค่ะ ช่วงนี้นะคะก็จะมีโรคระบาดใช่ไหมคะ ก็ขอให้ผู้ปกครองและนักเรียนเดินทางออกไปไหนก็ขอให้ใส่แมสนะคะ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ